สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูผัดไข่ผำหรือไข่น้ำนะคะ ปกติเขาก็จะเอาไปแกงนะคะ อันนี้จะมาเป็นผัดไข่นะคะ ก็มีไข่ผำนะคะ ก็มีใบโหระพา แล้วก็ไข่สองฟอง แล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันปานกลางนะคะ แล้วก็เอากระเทียมไปผัดให้หอม ก็คล้ายๆผัดผักทั่วไปนะคะ แต่เครื่องปรุงเราก็จะมีแค่ผงชูรสแล้วก็ซอสภูเขากับซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอม พอเจียวกระเทียมหอมได้ที่เราก็ใส่ไข่เลยค่ะ ไข่เราก็จะไม่ให้เละนะคะ เราก็จะรอให้ไข่เขาสุกสักหน่อยหนึ่ง อันนี้มันเป็นไข่ไก่นะคะ ถ้าไข่เป็ดเขาก็จะเกาะตัวดีกว่านี้หน่อย พอไข่ได้ที่เราก็จะใส่ไข่ผำเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากับไข่นะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ ตามด้วยซอสภูเขา แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็จะไม่ผัดจนนานเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวผัดมากเขาก็จะเป็นน้ำนะคะ พอปรุงรสได้ที่ผัดสุกได้ที่เราก็จะใส่ใบโหระพาเลยค่ะ พอใส่ใบโหระพาเราก็จะผัดแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบโหระพาเขาจะดำ ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดไข่ผำใส่ไข่นะคะ หรือไข่น้ำที่ทุกคนเรียกนะคะ แสงอาจจะ ไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ แสงมันเข้าค่ะ แสงมันส่องเข้ามา ก็เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ